12,000 บาทขึ้นไปนะคะ เป็นเจ้าของคันนี้คนเดียวได้เลย ไม่ต้องง้อคนกู้ร่วมนะคะ ออกคนเดียวได้เลย กุญแจ Smart Keyless มาให้ด้วยนะคะ พับเบาะไปเลยนะคะ ก็จะได้พื้นที่นะคะ ใส่ของเพิ่มขึ้น แล้วก็มีที่นั่งนะคะ แยกมาให้ด้วยนะคะสำหรับผู้โดยสารด้านข้างอีกหนึ่งที่นั่งค่ะ เบาะนี้สวยจริงๆนะคะ เป็นเบาะชุดเดียวกัน ลายเดียวกันนะคะนี่ เป็นแบบว่าหนังนะคะนี้ได้พวงมาลัย multifunction นะคะ นี่ค่ะ ปรับเสียงขึ้นเสียงลงได้หมดเลยนะคะถุงนิรภัย SRS นะคะ แล้วก็มี Cruise Control มาให้ด้วยนะคะ คันนี้นะจะบอกว่ามีปุ่ม Push Start นะคะ ใช้คู่กับกุญแจ Smart Keyless มาแล้วนะคะ Swift Xi 1.25 นะคะ คันนี้จะบอกว่าเป็นรถปี 2016 ไมล์น้อยวิ่งไปแค่ 50,000 กว่าโลเท่านั้นนะจ๊ะ แจ่มแจ่มฉ่ำๆนะคะ คันนี้นะสีสวยมากนะคะ เป็นสีแดงนะคะ Swift ที่ไม่เหมือนใครนะคะ คันนี้ก็จะบอกว่าสำหรับคนที่มีรายได้ 12,000 บาทขึ้นไปนะคะ เป็นเจ้าของคันนี้คนเดียวได้เลย ไม่ต้องง้อคนกู้ร่วมนะคะ ออกคนเดียวได้เลย แล้วเรามาดูกันนะคะ ทุกจุดนะของคันนี้นะคะ คันนี้ค่ะจะ wrap นะคะเป็นสติกเกอร์นะคะมาให้สีขาวนะคะคาดบนตัวรถบนหลังคานะคะ แล้วก็ด้านข้างด้วยที่กระจกปรับไฟฟ้านะคะคันนี้ได้ไฟหน้านะคะ เป็นรูปปีกนกสวยๆนะคะ ทั้งซ้ายและขวาเลยค่ะ กระจังหน้านะคะ มีซูซูกินะคะ ตรงรุ่นแบบนี้เลยนะจ๊ะ ถัดลงมาค่ะก็จะได้ไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของไฟนะคะ Daytime นะคะ เป็นไฟ LED แบบนี้มาให้ด้วยนะจ๊ะ นี่ค่ะ กดปลดล็อกนี้มีกุญแจ Smart Keyless มาให้ด้วยนะคะ ทั้ง 2 ดอกเลยนะคะ ด้านข้างค่ะใส่ยางใหม่ Bridgestone นะคะ พร้อมล้อเดิมศูนย์นะคะของ Suzuki นะคะ ติดรถไว้ให้แล้วนะคะ ด้านข้างค่ะได้กระจกปรับไฟฟ้านะคะ พร้อมไฟเลี้ยวนะคะ ในตัวแบบนี้เลยนะคะ มือจับได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ คันนี้กันสาดก็เป็น Swift ตรงรุ่นมาให้ด้วยนะคะ มาดูรอบคันกันนี่นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะเป็นไซ Limited นะคะ ก็จะมีนะคะฝาถังน้ำมันนะคะ ดีไซน์มาในแบบของ Limited ของเขามาด้วยนะคะ นี่ค่ะ Swift Xi นะคะ ก็จะมีความ Limited ตรงนี้ที่ไม่เหมือนใคร unique สุดๆเลยนะคะเดี๋ยวรถนะคะเดิมๆนะคะ ทุกจุดเลยนะคะ รถเดิมๆจากโรงงานนะคะ สีน็อตนะคะก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเม็ดอาร์คนะคะ ตะเข็บเดิมแบบนี้เลยนะคะ คันนี้มาพร้อมกับม่านกั้นสายตานะคะ วางของกระจุกกระจิกได้นะ แล้วก็ด้านล่างนี้นะคะ เป็นถาดรองยาง Swift นะคะ ตรงรุ่นนะคะ ที่พื้นที่ห้องสัมภาระด้านหลังนะคะ ก็จะมีในส่วนของยางอะไหล่นะคะ แล้วก็แม่แรงต่างๆ ใส่ไว้ให้ครบแล้วนะคะ ด้านล่างก็จะได้พื้นที่ประมาณนี้นะคะสำหรับรถ 5 ประตู แต่ถ้าคุณอยากได้พื้นที่ที่กว้างขึ้น พับเบาะไปเลยนะคะ ก็จะได้พื้นที่นะคะ ใส่ของเพิ่มขึ้น แล้วก็มีที่นั่งนะคะ แยกมาให้ด้วยนะคะสำหรับผู้โดยสารด้านข้างอีกหนึ่งที่นั่งค่ะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันนะคะ ด้านในนะคะที่นั่งด้านข้างที่นั่งด้านหลังผู้โดยสารสีนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ เปิดเบาะขึ้นมานะ ให้ดูว่าความเบาะนี้สวยจริงๆนะคะ เป็นเบาะชุดเดียวกัน ลายเดียวกันนะคะนี่ เป็นแบบว่าหนังนะคะ สลับนะคะ สวยมากนะคะ นี่นะคะ หนังคุณภาพดีๆนะคะ ติดรถไว้ให้ใช้นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ Swift Sai ของเรานั่นเองนะคะป่ะเดี๋ยวไปดูกันที่ด้านหน้าเลยดีกว่าค่ะ นี่ค่ะสำหรับคันนี้นะคะก็เป็นรถนะคะออปชั่นครบๆนะคะ ดีไซน์ unique ไม่เหมือนใครนะคะ คันนี้ได้พวงมาลัย multifunction นะคะ นี่ค่ะ ปรับเสียงขึ้นเสียงลงได้หมดเลยนะคะถุงนิรภัย SRS นะคะ แล้วก็มี Cruise Control มาให้ด้วยนะคะ คันนี้นะจะบอกว่ามีปุ่ม Push Start นะคะ ใช้คู่กับกุญแจ Smart Keyless นะคะ ที่มีให้ถึง 2 ดอกเลยนะคะ เดี๋ยวขึ้นรถไปด้วยกันนะคะ ไปสตาร์ทรถกันเลยนะคะ วางกุญแจตรงนี้ได้เลยนะคะ มา ซูมเอาแล้วนะทุกคนนะคะ ปุ่ม Push Start นะคะใช้งานง่ายๆนะคะ นี่เราไปที่เกียร์ P แบบนี้นะคะ เหยียบเบรกเอาไว้นะคะ เหยียบเบรกไว้เลย กด Start นะคะมาดูกันนะคะนี่นะคะพวงมาลัยนะคะก็เป็น multifunction นะคะ เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังแบบนี้นะคะ มี Paddle Shift นะคะ ขับสนุกเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะพวงมาลัย multifunction Cruise Control นะคะ คันนี้เป็นรถปี 2016 ไมล์น้อยวิ่งไปแค่ 50,000 กว่าโลนะคะ ตรงกลางคอนโซลนะคะก็รองรับนะคะ FM AM AUX ให้หมดเลยนะคะ ช่องเสียบแผ่น CD ก็มีนะคะ ก็จะมีแบบนี้ค่ะ เราเปิดตรงนี้ได้นะคะ นี่ก็จะเป็น